สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ball JanTaKong นะครับผมและในคลิปนี้นะฮะ ก็เนื่องจากเป็นเทศกาลยูโรนะครับผมเราก็จะมาเปิดของฟรีนะครับผมที่เราได้จาก ที่ทางพี่โคนามินะครับผมได้ทำการแจกให้กับเหล่าผู้เล่นนะครับผมจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผมว่าจะมีการ์ด อะไรกันบ้างนะฮะนี่นะครับผมก็จะมีเป็นการ์ด Player of the Week นะครับผมสองอันนะฮะอันนี้ที่ผมไปทำ quest มานะครับที่เหลือก็จะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมก็จะมี ฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินานะครับผมสองทีมนะครับผม ก็มันไม่ใช่แค่ยูโร อย่างเดียวนะครับผมก็รวมกับโคปาอเมริกาด้วยนะฮะเป็น สองรายการนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้จะเปิดอันไหนก่อนนะฮะเรามาเปิดแพ็ค Epic กันก่อนนะครับผมเบอร์ไวนะฮะ ไปกันครับคือผมได้มาราโดน่าคอสตาเกอร์ตาแล้วก็พิโดอะไรพวกนี้แล้วนะฮะ คือที่ผมอยากได้ผมก็ยังไม่ได้ดูว่ามันมีใครบ้างนะฮะแต่ว่าได้ใครก็เอาหมดนะฮะตอนนี้ คือมันเทพทุกตัวนะครับผม เป็นซาวิกนะฮะ กองหลังนะครับผมเป็นกองหลังแอตมาดริดนะครับสเตฟานซาวิกโอเคมา ต่อมานะครับผมเอาเป็นการ์ดอันนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า มันได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับคือ คือ skip เลยแล้วกันนะครับมันได้แน่นอนอยู่แล้วอ่ะเออ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้น สองใบนะครับผมอีกสองใบที่ลุ้น Player of the Week แล้วกันนะครับผม นี่นะมีทั้งหมดห้าใบนะครับได้แน่นอนนะครับ ได้ไปแล้วครับผมเตโอเฮอร์นันเดสนะครับผมหรือว่าเตโอเอ็กนองเดส ต่อมาก็เป็นบักกุนเด้นะครับผมเล่นดีนะฮะ ในนัดเจอเบลเยียมนี่คือเติมกระจายนะครับผม แต่เสียดายนะฮะไม่ได้ assist นะครับผม ไม่มีไฟครับเป็นราบิโอนะครับผมคุณแม่ขอร้อง มันลุ้นตรงไหนนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเองนะครับว่าผมจะมาอัดคลิปทำไมประธานเป้ไม่มีไฟนะครับผมแต่ก็เอาฮะ จัดจ้านนี้ผมจัดจ้านที่สุดแล้วอ่ะตัวสุดท้ายโคโลโมนี่นั่นเองนะฮะ คนนี้ก็เป็นคนตะบันนะครับผมแล้วก็ไป <coughs> บอลไปฉลับฟานตองเกนเข้าประตูไปมา ต่อมาอาร์เจนตินานะครับผม ไฟมาอีกแล้วครับผมเป็นโจนี่โลเซลโซนะฮะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมท่านผู้ชมก็ดูแลตัวเองกันดีด้วยนะฮะบอลก็เตะดึกชิบหายนะครับผม กอนซาเลสครับชื่อหน้าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมลืมดูว่ามันมีลิซันโดมาร์ติเนสหรือเปล่า แม็กอลิสเตอร์นะครับผม เด็กหงครับ ไม่มีครับผมไม่มีลิซานโดครับ มาลูกพี่ใหญ่เมสซี่ โอ้โหถือว่าเขียวเกือบทั้งแถบเหมือนกันนะฮะ มาจบกันไปแล้วนะครับผมเหลืออีกสองใบสุดท้าย เทพสุดเนี่ยก็เป็นเควินเดอบรอยนะครับลองมาก็ <coughs> อันนี้เราจะเรียงตาม stat นักเตะนะครับผม เยอะสุดก็เป็นเดอบรอยนะฮะลองมาก็เป็นแบร์นาโดซิลบานะครับแล้วก็ฮูเลียนอัลวาเรสนะครับผมโอเค สามตัวนี้แหละนะครับเทพสุดๆ ของฟรีอาทิตย์นี้เราจะได้ใครกันบ้างเอาแล้วครับผม มีพลุนะฮะ ซูมเข้าไป แล้วจะเป็น ใครเอ่ย โอ้ โห ไอ้ลาบิโอ เมื่อกี้มึงก็มาเนี่ย มึงมาอีกแล้วโอ้โห โอ้โถเอ้ยเมื่อกี้มึงก็มาเพื่อน มึงมาอีกแล้วทำไม จะมาซ้ำทำไมเนี่ยขอเป็นฮูเลียนอวาเลสเดอะบอยแบนันโดนะครับผมใครก็ได้หรือเป็นฮาเมสโรดริเกสก็ยังดีนะฮะนักเตะผู้ถูกลืมนะครับผม มา โอ้โหไม่มีไฟด้วยนะครับผม น่าจะ เป็น ไม่ใช่ top stat ซะแล้วนะครับ ออสเตรียมาเลยนะครับผม ตกรอบไปแล้วด้วยนะครับผมออสเตรียแม่ช่างน่าเสียดายนะครับ แต่ก็เกมรับดีนะครับเกมรับดี โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดการ์ดฟรีนะครับผมใน เกม eFootball นะครับผมที่พี่โคเนี่ยแจกให้เรามาเปิดลุ้นเอานะครับผม ก็มันก็ดีแหละนะครับผมแม่แต่เสียดายนะฮะเรา ไม่ได้เดอบรอยหรือว่าแบนโดนะครับผมสำหรับ การ์ดฟรี Player of the Week นะฮะที่มีลุ้นตั้งสองใบนะครับโอเค ไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ